วันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องนมค่ะ มีงานวิจัยหลาย ๆ งานนะ หรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ฟังเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยกินนมมันมีข้อเสียแบบนู้นแบบนี้แบบเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็ง เพิ่มอัตราการตาย หรือบางคนก็บอกว่ากินนมมันดีนะ มันช่วยให้เราเจริญเติบโตได้มากนะคะ หลาย ๆ งานวิจัยเนี่ยก็มีทั้งสองฝ่ายเลยทั้งดีแล้วก็ไม่ดี และผลของงานวิจัยที่เป็น systematic review นะคะ ก็ออกมาบอกว่าสุดท้ายแล้วการดื่มนมก็ดีกว่าไม่ดื่มนม เพราะว่าส่งผลกับการเจริญเติบโตของเด็ก รวมถึง อนาคตเนี่ยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนหรือโรคหัวใจได้ในอนาคต แต่ว่าบางงานวิจัยเนาะเขาก็ recommend ว่าการกินนมมากจนเกินไป อาจส่งผลให้เด็กเนี่ยอ้วนในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นการกินอะไรก็แล้วแต่ควรจะมี limit เนาะกินอย่างพอดิบพอดีกินแบบไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไป แล้วทีนี้นมเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มันช่วยในการเจริญเติบโตยังไงได้บ้างนะคะ สิ่งสำคัญก็คือนมเนี่ยมีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน แล้วก็แร่ธาตุที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต มีแคลเซียมแล้วก็วิตามินดี ซึ่งส่งผลกับการเจริญเติบโตของกระดูกและฟันนะคะ ผิวผมเล็บต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นการดื่มนมก็เลยให้คุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย แล้วก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของเด็ก ทีนี้เราควรจะกินเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ปริมาณที่แนะนำสำหรับเด็กที่อายุมากกว่า 1 ขวบนะคะ ก็แนะนำอยู่ที่วันละ 2-3 แก้ว 1 แก้วเนี่ยจะอยู่ที่ 200 ml ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดื่มนมมากกว่านี้ อยากจะสูงมากกว่านี้ การดื่มในปริมาณมากๆ อาจจะพิจารณาเป็นนมไขมันต่ำหรือเป็น alternative milk หรือว่านมจากธัญพืชก็เป็นตัวเลือกเช่นเดียวกันค่ะ แต่สำหรับใครที่ดื่มนมแล้วชอบท้องเสียนิดๆหน่อยๆ หรือว่ามี allergy ที่ไม่ได้หนักมากนะคะ สามารถดื่มนมเปรี้ยวโยเกิร์ตหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการย่อยแลคโตสออกไปแล้วได้ โดยควรที่จะเริ่มปริมาณน้อยๆก่อน อาจจะลองครึ่งแก้ว แล้วสัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นมา ถ้าไม่มีอาการหรือไม่มี side effect อะไรค่ะ ก็สามารถค่อยๆเพิ่มปริมาณนมขึ้นได้เรื่อยๆเลยค่ะ